กลับมารับชมไทยบันเทิงครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับเรือดำน้ำไททันสรุปนาทีต่อนาทีเส้นตาย 5 ชีวิตชมซากเรือไททานิก สรุปนาทีต่อนาทีเรือดำน้ำไททันนับถอยหลังเส้นตาย 5 ชีวิตดำดิ่งชมซากเรือไททานิกก่อนสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยนับถอยหลังเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ออกซิเจนภายในเรือดำน้ำไททันใกล้จะหมดลงนับตั้งแต่ที่เรือดำน้ำไททันพร้อมผู้โดยสาร 5 ชีวิตหายไปหลังจากดำดิ่งลงไปก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อชมซากเรือไททานิกในระดับความลึก 3,800 เมตรซึ่งออกซิเจนจะมีอยู่ราว 96 ชั่วโมงหรือ 4 วันจากวันที่เรือดำน้ำหายไป 18 มิถุนายน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปฏิบัติการค้นหาทั้งทางน้ำและทางอากาศจากทั้งสหรัฐและแคนาดาต่างระดมกำลังเพื่อช่วยชีวิต 5 ผู้โดยสารตลอดระยะเวลา 3 วันที่ผ่านมาแม้จะมีสัญญาณที่ดีที่มีความหวังเมื่อได้ยินเสียงสะท้อนจากใต้น้ำจุดที่เรือดำน้ำไททันสูญหายแต่ก็ยังไร้วี่แววไทยบันเทิงเรียบเรียงไทม์ไลน์นาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นกับเรือดำน้ำไททันไทม์ไลน์เรือดำน้ำไททันสูญหาย 1. วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ตามเวลาท้องถิ่นเรือดำน้ำไททันซึ่งพานักท่องเที่ยวชมซากเรือไททานิกของบริษัท oceangate Expedition สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยใต้มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือโดยขาดการติดต่อหลังออกเดินทางไปได้ 1 ชั่วโมง 45 นาที 2. ในเรือลำดังกล่าวมีผู้โดยสารและลูกเรืออยู่ในเรือดำน้ำทั้งหมด 5 ชีวิตซึ่งส่วนใหญ่เป็นมหาเศรษฐีและเจ้าของบริษัททัวร์เรือดำน้ำโอเชียนเกตซึ่งคาดว่าจะเป็นคนขับเรือดำน้ำไททันด้วย 3. หลังจากนั้นเกิดการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่โดยทางการสหรัฐและแคนาดาระดมทั้งเรือและเครื่องบินออกค้นหาเรือรอบพื้นที่ปริมาณ 1,450 กิโลเมตรทางตะวันออกของเคปคอดบางลำทิ้งทุ่นโซน่าที่สามารถตรวจสอบได้ลึกเกือบ 4,000 เมตรแต่การค้นหาซับซ้อนเนื่องจากไม่ทราบว่าเรือยังดำน้ำอยู่หรือโผล่ขึ้นผิวน้ำมาแล้วนั่นหมายความว่าทีมค้นหาต้องค้นหาทั้งผิวน้ำและใต้มหาสมุทรลึกเกือบ 4,000 เมตรภารกิจครั้งนี้ใช้ทีมงานจากหลายฝ่ายอาทิทีมกู้ภัยจากกองทัพเรือกองทัพอากาศและหน่วยยามชายฝั่งของทั้งสหรัฐและแคนาดานอกจากนี้ยังมีกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิจากนิวยอร์กและเรือวิจัยของฝรั่งเศสร่วม 4. หลายคนคาดการณ์ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดที่อยู่ในเรือดำน้ำไททันจะรอดชีวิตออกมาเองได้หากไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะไม่มีทั้งแผนสำรองไม่มีกระสวยฉุกเฉินหากเรือขึ้นสู่ผิวน้ำไม่ได้ก็น่าจะเสียชีวิตทั้งหมดเพราะออกซิเจนจำกัด 5. รวมถึงเดวิดมาเก้อดีตกัปตันเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสหรัฐคาดการไปในทิศทางเดียวกันว่าหากเรือดำน้ำไททันติดอยู่กับซากเรือไททานิกตามที่มีการสันนิษฐานไว้จริงโอกาสที่จะพบคนบนเรือรอดชีวิตมีเพียง 1% เท่านั้น 6. การค้นหาเต็มไปด้วยความกดดันและความท้าทายเพราะยิ่งเวลาผ่านไปหลายวันปริมาณออกซิเจนในเรือก็เหลือน้อยลงไปทุกทีโดยจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ทราบว่าเรือดำน้ำไททันอยู่ตรงไหนของมหาสมุทรทั้งยังมีประเด็นที่น่ากังวลอีกอย่างก็คือออกซิเจนฉุกเฉินภายในเรือก็อยู่ได้เพียง 96 ชั่วโมงนับจากที่เริ่มลงสู่มหาสมุทรเท่านั้น 7. วันที่ 21 มิถุนายน 2566 สัญญาณที่มีความหวังก็ได้เกิดขึ้นเมื่อมีการยืนยันพบสัญญาณบางอย่างระหว่างการค้นหาโดยหน่วยค้นหาระบุว่าได้ยินเสียงดังใต้น้ำทุกๆ 30 นาทีหลังจากมีการนำอุปกรณ์โซน่ามาใช้ในภารกิจโดยเสียงดังต่อเนื่องเป็นเวลา 4 ชั่วโมงนับตั้งแต่ตรวจพบเสียงครั้งแรกแต่ไม่แน่ชัดว่าเสียงดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อไรและยังไม่สามารถระบุที่มาของเสียงได้เปิด 5 ชีวิตในเรือดำน้ำไททัน 1. สต็อกตัน ชัต CEO ของ OceanGate Expedition เจ้าของบริษัททัวร์เรือดำน้ำ OceanGate 2. ชาซาดา แดวูด นักธุรกิจชาวปากีสถานในสหราชอาณาจักรวัย 48 ปี หนึ่งในสมาชิกของครอบครัวที่รวยที่สุดในปากีสถาน ประธานบริษัทหลักทรัพย์รายใหญ่ของปากีสถาน 3. สุเลมาน แดวูด ลูกชายวัย 19 ปีของชาซาดา แดวูด 4. ฮามิช ฮาร์ดิง วัย 58 ปี นักธุรกิจมหาเศรษฐีพันล้าน และเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษ มีชื่อถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กถึง 3 ครั้ง 5. พอน อองรี นาเกโอเลส วัย 77 ปี นักสำรวจใต้น้ำชื่อดังชาวฝรั่งเศส อดีตนักดำน้ำกองทัพเรือฝรั่งเศส ซึ่งเคยไปสำรวจเรือไททานิกมาก่อนแล้ว ถัดมาข้อที่ 8 เรือดำน้ำไททันเป็นของบริษัท OceanGate Expedition ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนนำเที่ยวที่สร้างมาเพื่อสำรวจถ่ายภาพนำผู้สนใจลงไปดูใต้ทะเลลึก โดยเน้นไปที่เรือไททานิกซึ่งเป็นเรือในตำนาน ปัจจุบันจมอยู่ที่ความลึก 3,800 เมตร ใต้มหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้ประเทศแคนาดา 9. เรือดำน้ำไททันมีน้ำหนัก 14,432 กิโลกรัม สามารถดำลงใต้ทะเลลึกสุด 13,100 ฟุต บรรทุกผู้โดยสารได้ 5 คน และมีอากาศสำหรับการดำรงชีพนาน 96 ชั่วโมง จะใช้เวลาดำลงใต้น้ำ ชมซากเรือไททานิก แล้วขึ้นสู่ผิวน้ำ รวมใช้เวลา 8 ชั่วโมง เพื่อสำรวจและตรวจสอบ วิจัยและเก็บข้อมูล บันทึกภาพและผลิตสื่อ ทดสอบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ระดับน้ำทะเลลึก 10 ส่วนราคาสำหรับผู้สนใจเริ่มต้นที่ 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8.7 ล้านบาท แลกกับการดำลงไปดูเรือไททานิก ที่ตอนนี้เวลาผ่านไปมากกว่า 100 ปี มีความเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรือจากการกัดกร่อนโดยธรรมชาติ ถือเป็นจุดขายของบริษัทที่คิดธุรกิจนี้ขึ้นมา แต่ส่วนราคาผู้ใช้บริการก็น่าจะต้องระดับมหาเศรษฐีเท่านั้น 11 ภารกิจเรือดำน้ำไททันของบริษัท oceangate เคยลงสำรวจซากเรือไททานิกมาแล้วมากกว่า 10 ครั้ง หากไม่มีเหตุเรือสูญหาย จะสิ้นสุดภารกิจในวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน 2566 ตามข้อมูลที่ระบุไว้ 12 เดวิดโพล นักข่าว CBS ที่เคยเดินทางไปกับเรือดำน้ำไททันเมื่อปี 2565 บอกกับ BBC ถึงปัญหาที่ลูกเรือทั้งที่อยู่ใต้น้ำและทีมที่อยู่บนบกจะต้องเผชิญก็คือไม่มีทางใดๆที่จะติดต่อสื่อสารกับเรือดำน้ำได้ เพราะทั้ง GPS และวิทยุไม่สามารถที่จะทำงานได้ใต้ท้องทะเล 13 ผู้โดยสารจะถูกปิดตายอยู่ภายในเรือจากสลักเกลียวที่อยู่ภายนอก ดังนั้นไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ แม้ว่าจะสามารถขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยตัวเองได้ก็ตาม เพราะผู้โดยสารจะไม่สามารถออกจากเรือดำน้ำได้ หากลูกเรือสนับสนุนที่อยู่ด้านนอกไม่เปิดให้ 14 มีการตั้งข้อสังเกตว่าเรือดำน้ำไททันใช้จอยสติ๊กของ Logitech รุ่น GF710 Wireless Gamepad เหมือนรีโมทบังคับเกมที่มีอยู่ทั่วไป แต่ปรับแต่งเล็กน้อยเพื่อใช้ในการบังคับเรือ ซึ่งมีราคา 39.99 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยคือ 1,393 บาท 15 เรือชำรุด หรืออาจระเบิดใต้น้ำ เรือเมื่อดำลึกแรงกดมีค่อนข้างมาก อาจเกิดการระเบิดกรณีชำรุดตัวถังเรือ อาจนำไปสู่การบกพร่อง การทำงานภายในเรือไม่สามารถบังคับได้ และช่วยตัวเองได้ 16 หลายคนให้น้ำหนักประเด็นนี้ เรือดำน้ำขนาดเล็ก อาจติดในซากเรือไททานิก ขณะสำรวจเรือดำน้ำอาจเกี่ยวกับซากเรือและดึงตัวเองออกไม่ได้ หรือขณะสำรวจซากไททานิกพังถล่มทับจากกระแสน้ำทำให้ติดในซากหักพังดึงตัวออกไม่ได้ ขณะเดียวกันนับถอยหลังนับตั้งแต่ที่เรือดำน้ำไททันขาดการติดต่อไป หลังดำดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อชมซากเรือไททานิกมีการประเมินปริมาณออกซิเจนภายในเรือดำน้ำไททันจะหมดลงในช่วงค่ำของวันที่ 22 มิถุนายนตามเวลาในประเทศไทยหรือประมาณเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรืออาจน้อยกว่านั้นนั่นจึงเป็นความท้าทายของทีมค้นหากับวินาทีเป็นวินาทีตายของผู้โดยสารทั้ง 5 ชีวิตนี่คือการสรุปนาทีต่อนาทีเส้นตาย 5 ชีวิตชมซากเรือไททานิกครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก .net ครับ